สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยนะฮะ งานนี้มันแน่ฮาแน่นะครับ โศกแน่เศร้าแน่ บอสโจครับ เปิดเผยนะครับนักแสดง ถ้าถ้าจัวหัวมาแบบนี้พี่น้องคิดว่าจะเป็นไผครับ มันแน่ฮาแน่อ่าลุงหม่ำครับ yes โอ้โหนะฮะ เออ <coughs> แล้วพี่น้องครับ ตามที่ผมเคยได้เฮ็ดโปสเตอร์ เนาะอ่าเฮ็ดโปสเตอร์แกล้งบอสโจนะครับ ช้างกูอยู่ไหนแต่บอสโจ เกิบกูอยู่ไสวะเออจาพนม ช้างกูอยู่ไหน บอสโจ เกิบอยู่ไสวะ เกือบเสียหลาย <laughs> นะครับ พี่น้องหลายคนหลายท่าน คอมเมนต์เข้ามาครับ เชิญลุงหม่ำแน่อ่าให้ลุงหม่ำมาเล่นนำแน่นะครับ เพราะว่ามีสายยิงสายแย่นอ่าพี่เพชรสหรัฐอย่าลืมว่าพี่เพชรสหรัฐนะครับ เป็นคนที่เขามาพยุงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเซ่ซ้ายเซ่ขวาเราได้เอาเพลงจบแบบเท่ๆมาให้บอสโจร้อง ถ้าบ่มีมือนั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงจักสิเป็นจังไดนะครับ แล้วสายยิงสายแย่นครับ พี่หม่ำครับ ลุงหม่ำอ่าลุงหม่ำจ๊กมกนะครับ เป็นผีชายใหญ่ที่เคารพรักของวงการนะครับ ของวงการไม่ว่าจะเป็นวงการตลก นักแสดงเลยล่ะนะครับ วงการภาพยนตร์พร้อม เรียบร้อย บอสโจโพสครับ ลุงหม่ำจ๊กมก กะสิมาแสดงหนังให้ผมอีหลีบ่อ้ายอ่า นี่คือเราบอกก็เป็นเพชรสารัตนะ ว่าให้ผมดีใจหลาย เบิ่งแย่งน้องนุ่งเด้อกับการทำหนังครั้งแรกในชีวิตของบอสโจ พี่น้องครับ ผมผมเคยบอกกับพี่น้องมันบอกครับ ผมเคยพูดกับ เอฟ ซี นะครับว่า ลุงหม่ำเนี่ยนะครับ ลุงหม่ำจ๊กมกเนี่ยนะฮะแล้วพลิกพลิกวงการเลยเด้ตั้งแต่หยังครับ บริการหนาเหลี่ยมแม่นบอกครับ ไม่มีใครไม่รู้ไม่มีใครไม่ดู ผมดูบริการหน้าเหลี่ยมเนี่ยสามครั้งในโรงภาพยนตร์ ผมเงือดเจ้าของเบื้องเลี้ยวกลับไปเบื้องอีกสามเทือครับ จักเป็นหยัง นั่นถือว่าพลิกวงการมากเลยนะครับ แล้วครับ เป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับ เป็นคนอีสานบ้านเฮาแล้วเราประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วเราประสบผลสำเร็จ คือลุงหม่ำเนี่ย มันเหนือกว่าคำว่าเป็นมืออาชีพแล้วนะ เป็นเอิ้นว่าเป็นครูบาอาจารย์เลยก็ว่าได้สำหรับการเป็นนักแสดงบ่แม่นแค่ว่าตลกได้เราเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงได้หมด คือคนเก่งอะนะครับ เก่งในตัวของเขาไง เห็นบอจัดรายการซุปเปอร์มัมก็เอาพ่อโจน้องอิงไปออกเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปออกจักเทื่อแล้วนะครับ คือเรายืนเว้าอยู่ผู้เดียวเนี่ยเฮาก็ได้หัว เห็นหน้าเราเนี่ยเฮาก็ยิ้มไปทาแล้วเฮาก็หัวไปทาแล้วนะครับ อ่า เราเล่าประสบผลสำเร็จเล่ากับเป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับเว้าลาวเลยนี่ล่ะเว้าไทยก็คือกันกับเราแหละนะฮะ นี่คือคนแรก และปัจจุบันถ้าเว้าถึงถ้าเว้าถึงคนอีสานบ้านเฮาเนาะก็คือต้องเตแม่นบ่ครับ อ่า ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างมากในการทำภาพยนตร์ เข้าเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ อ่า นั่นก็คือสัปเหร่อเรื่องสัปเหร่อนะครับ และไม่แน่ นี่เฮาต้องฮึกเหิมเด้นะครับ เห็นบ่พระเจ้าพระเจ้าตากสินนะครับ มือสิออกรบ มือประกาศชัยชนะไงอ่ะนะครับ ทุบหม้อข้าวหม้อแกง ระดมระดมกำลังทำให้ฮึกเหิมเฮาเป็น เอฟ ซี เนี่ยนะครับเฮาก็ต้องฮึกเหิมแล้วเฮาก็สั่งซ้ำกองกำลังหนึ่งไหมอยู่ในคำว่าสาวน้อยเพชรแพงเนาะ เอฟ ซี เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในกองกำลังนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่าย่ามเพิ่นสิเฮ็ดหยังออกมาเนาะเฮาเป็นหยังคือสิบ่สนับสนุนเฮาเป็นหยังคือสิบ่อยู่แม่นบ่เออนี่คือบุคคลคุณภาพอีกคนหนึ่งที่จะมาร่วมเสริมทัพก่อนหน้านี้ได้ประกาศแล้วนะครับอ่ามีนกวงศกร มีบอยสิริชัยนะครับ แล้วก็มีอ่าไมค์พัชรี พี่น้องเอ้ยบทของตัวละครที่ไมค์พัชรีสิเล่นเนี่ย ผมให้พี่น้องคิดเลย จนฮอดมือเราเปิดเผย อ่า พี่น้องคิดว่าเราสิเล่นบทใดเราสิไปในลักษณะใดสำหรับไมค์พัชรี ผมให้ฉายาเลยว่า ถือว่ายิ่งกว่าคำว่าเจ้าแม่เลยสำหรับบทละครตัวนี้อ่าบทของนักแสดงตัวนี้สำหรับไมค์พัชรี ไม่มีใครเหมาะสมมากกว่าใหม่พัชรี ที่ผมเห็นนะตอนนี้เออนะครับไม่มีใครเหมาะสมแล้ว ผมแค่สองสามเทื่อเออยิ่งกว่าเจ้าแม่ อ่า ถ้ารุ่นเลย รุ่นนับเลยรุ่นใหม่พัชรีเนี่ยจะได้รับบทไหน อ่า เอาแล้ว เอาแล้วครับ แล้วมารุ่นมันเนี่ย ลุงหม่ำจ๊กมก ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับ เล่าสิได้เล่นเป็นอีหยังได้รับบทเป็นอีหยังสายยิงสายแง่น อ่า นะครับ แล้วก็ยังรุ่นอยู่เด้ ผู้ใดสิได้รับบทเป็นพ่อสงกรานต์เนี่ยบอสโจเราได้ประกาศตามหาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เราได้ประกาศตามหาแล้วเมื่อวานเมื่อก่อนผมจำไม่ได้ผมก็เว้าข่าวดูหลายหลายอันแห้งจนกลัวสิเบิด อ่า เดี๋ยวก็แสดงเลยได้นี่ นี่ อีกเดือนกว่าเดือนพฤษภาเนี่ยถ่ายทำถ่ายทำแล้วปุ๊บฉายพฤศจิกา ฉะนั้นอย่าลืม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับ แล้วก็มาอัปเดตพร้อมอัปเดตครับ มื้อนี้กลุ่มปิดนะครับ ตอนนี้ อ่า เพลงเนาะ เพลงบอโจน้องอิง อุ้ยเธอน่ะนะครับ ทะลุ สองแสนวิวแล้วครับ นะครับบ่เน้นหลายเลยเน้นเน้นเอาแบบรวมๆใช่กันนะครับ ทะลุ สองแสนวิว เดี๋ยวปิดเสียงก่อน เปิดให้เบิ่งก่อนเพิ่งหันนี่ก่อนผมสิออกข่าวนี่หกมาแรง อ่าหกมาแรงอยู่ ตอนนี้ สองแสนวิวแล้ว สองแสนคนชมแล้ว และหกมาแรงแล้วนะครับ เหลืออีกบ่ไกลนะฮะ แล้วก็พี่น้องสำหรับฉากเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ หลังจากปล่อยรูปกราฟิกที่เป็นฉากเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสองนะครับ มีสายโทรหาไปสอบถามราคากับทางสอนุชกันอย่างล้นหลามนะครับ คือผมได้ยินว่าเป็นราคาช่วงโปรโมชั่นเด้ก่อนสิเปิดฤดูกาลวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานี่นะครับ สองจุดแปด แสน สองแสนแปด ราคาน่ารักน่ารักละวะบ่บ่บ่น่าสิเป็นวงน้อยแล้ว <laughs> ไม่น่าจะเป็นวงเล็กหรือวงกลางแล้ว เออ น่าจะใหญ่แล้วแหละดูลักษณะแล้วนะครับ ฉากก็ได้ โอ้โห อลังการจัดนะฮะ ผมมาแล้วนะครับ ระดับสองผู้บริหารหัวกะทิเนาะ อ่า นะครับ ผู้หนึ่งใจมักบอลลังแบบเต็มที่นะครับ อีกผู้หนึ่งหัวนี่ create หัวนี่เป็น creator โอ้ เป็นแบบบอโจอ่ะ กับเฮียหน่อยอ่ะ โอ้โห คือเอิ้นว่าสิงห์เหนือเสือใต้มารวมกัน ตกผลึกบึ๊บ แล้วเมื่อวานนี่ ผมคิดออกเลยนะครับ องค์พระพิฆเนศ ผมมาเพิ่นหูแล้วเนาะนะครับ สิ่งที่เฮามองบ่เห็นนะ เทวดาเพิ่นหูว่า เฮ้ย บอโจ เพิ่นสิเฮ็ดวงอีกวงหนึ่งขึ้นมา พระพิฆเนศก็ต้องมีอีก องค์หนึ่งองค์ใหญ่คือตอนนี้มีองค์ใหญ่อยู่แล้วอยู่อยู่อยู่โดมเนาะองค์สีแดงนะครับอ่าแล้วก็เพิ่นได้มาอีกองค์หนึ่งโอ้ยสาธุครับ นะครับเนาะโอเคพี่น้องครับโชคดีไม่ใช่ถาเบิงว่าเล่าสิแง้มไผออกมาอีกแน่ฉะนั้น มีแน่นอน หาแน่ๆหาน้ำตาเล็ดนะครับร้องให้น้ำตาซึม จุกในอกอารมณ์อาจสิดิ่ง นี่ผมให้ไปเลยผม ผมให้คำนี้ไปเลยพี่น้องคิดไปโลดไผจะไปเบิ่งหนังเรื่องนี้นะครับและลิกและลีมากตอนนี้ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับมีกลุ่มปิดเดอร์บันเดอร์นะครับทักไปที่สาวน้อยเพลินแพงแฟนเพจนะครับเงื่อนไขเดิมบอช่อเดิมขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับผม